ไรลง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนลำไยของน้าจ่อยนะคะ อยู่หมู่บ้านวังดารานะจ๊ะ เราก็มาติดตามอาการนะคะ หลังจากที่ว่าน้าจ่อยเนี่ยฉีดทำใบรอบที่สองเสร็จไปแล้ว แล้วก็เตรียมจะสะสมอาหารนะคะ แล้วก็ มาเดินดูบรรยากาศโดยรอบก่อนเนาะว่าให้เขาฉีดยาไปในทิศทางไหนนะคะ แล้วก็ตัวสะสมเนี่ยจะเป็น คู่ไหนดีนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศโดยรอบกันเลยจ้า ไปค่ะ ทุกคน ไรแดงลงนะคะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ไรแดงลง อันนี้หนอนม้วนใบนะคะเนี่ย ตอนนี้แมลงระบาดหนัก อ่าไรแดงเนี่ยระบาดเพราะอะไร เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ แดดแรงมาก อากาศร้อนมาก อากาศยิ่งร้อน ไรแดงยิ่งระบาดนะจ๊ะจำไว้ สำคัญตรงนี้เลยจริงๆ ถ้าอากาศเย็น ไรแดงเนี่ยจะลดลงนะคะ แต่หนอน ม้วนใบขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็เจอค่อนข้างเยอะด้วย ทีเนี้ยแปลงเนี้ย เราน่าจะได้เพิ่มยาเป็นยาไรนะคะ แล้วก็ ยาหนอนเนี่ย ลูกค้าเนี่ยเขาค่อนข้างจะแพ้ยาหลายตัวเนาะ ลูกค้าบอกว่าขอเป็น อีมานะคะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปคุยกับลูกค้าใหม่ว่า ไรเนี่ยลูกค้าสามารถฉีดได้ไหม เพราะว่ามันต้องเอาให้จบภายในรอบเนี้ย หรือไม่ก็รอบหน้า ไม่งั้นน่ะ มันจะระบาดยกแปลงเลย เพราะตอนเนี้ยใบเริ่มเล็กลงนะคะ เท่าที่เราเดินดูเนี่ย ถึงจะยังไม่สะสมอาหารก็จริงอ่ะ แต่ถ้าใบเล็กในลักษณะเนี้ยมันค่อนข้างจะน่ากังวลนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูอีกโซนหนึ่งเนาะ ว่า อาการเขาจะเป็น แบบฝั่งนี้ไหมนะคะ ไปค่ะ ที่เดินดูโซนฝั่งนี้นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของแมลงอะ่ะ เหมือนกันกับโซนนู้นเนาะ แต่ว่าใบอ่ะจะใหญ่กว่านะคะ ใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะ ใหญ่กว่ามากเลย เนี่ย ประมาณเนี้ย เห็นไหม ใหญ่มากนะคะ ทีเนี้ย เราห่วงมากเลยแมลงเนี่ย เพราะว่าไรแดงลงเยอะมาก ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอบที่สะสมเนี่ย เราน่าจะให้บวกเป็น อืม ไพลอยก็ได้นะคะ ไพลอย น่าจะเป็นไพลอยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับลูกค้าอีกทีนึง ว่าลูกค้าจะสะดวกเป็นตัวไพลอยไหมนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะ save เรื่องราคาก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นโอรอนน่าเนาะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้สองรอบนะคะ ฉีดยาไรเนี่ยต้องสองรอบเนาะ เพราะว่ารอบเดียว มันก็ค่อนข้างจะยากหน่อย เพราะว่ามันระบาดยกแปลงแล้วอะ สาเหตุที่ระบาดอะ ไม่ใช่ว่าลูกค้าไม่ใส่ใจนะคะ แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลูกค้าเขาป่วย เขาป่วยไปประมาณสองอาทิตย์อะ เราก็ไม่รู้เรื่องเลย เราก็แค่ขับรถเข้ามาดูในสวนนะว่าลำไยเขาไปในแบบไปในทิศทางไหนแล้วอะไรเงี้ย แต่เรามารู้ทีหลังว่าลูกค้าเขาป่วยเนาะ เขาก็เลยต้องห่างยาไปช่วงระยะหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าเขาก็หายแล้วก็เลยกลับมาฉีดยาได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะให้ลูกค้าฉีดยาไปตามสเต็ปของเราเนาะ เราก็ตามดูอาการทุกเจ็ดวันนะคะ ช่วงเนี้ยสำหรับใบอ่อนที่เพแล้วนะคะ เราก็ให้เขาสะสมอาหารได้ แต่ว่ามันก็จะยังมีใบเล็กๆอยู่บ้างเนาะ เราก็จะให้ลูกค้าเนี่ย อีกสักประมาณ สองสาม วันน่ะ ดูอาการก่อนว่าใบมันจะเพลงมาหมดไหม จะได้สะสมได้นะคะ คือถ้าสะสมไปตอนนี้มัน มันยังไม่ได้กินนะ เห็นไหม เป็นสไตล์เนี้ย เดี๋ยวเราลองให้ใบแบบเพ ประมาณอย่างเงี้ย โอเคนะคะ อย่างเงี้ย สะสมได้ วันนี้ก็พามาดูอาการคร่าวๆนะคะสำหรับแปลงนี้เพราะว่าเรา เพิ่งมาถ่ายคลิป อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองเนาะ ไม่ได้มาถ่ายเลย ผ่านมาก็แวะมาดูอย่างเดียวนะคะ อย่างรอบนี้เราก็ผ่านมา เรากำลังจะไปคลองอึ่งดำเนาะก็เลยแวะเข้ามาดู ก็เลยได้คลิปไปอีกหนึ่งคลิปนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจร้านส่งเสริมเกษตร Facebook ออยส่งเสริมเกษตรไทรงาม ช่องแดง YouTube ออยโซนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย